สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้พบกับคุณครูหนุนนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณครูหนุนขอเป็นคุณหมอหนึ่งวันนะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆสังเกตภาพด้านหลังก่อนค่ะว่าเด็กๆเห็นอะไรบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีคน มีโรงพยาบาล แล้วก็มีสถานีตำรวจใช่ไหมคะ สวยงามมาก เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าคุณครูหนุนจะสอนเรื่องอะไร แต่ก่อนที่จะรู้กันวันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาสอนเด็กๆด้วยค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ท่องพร้อมครูเลยนะคะ คำคล้องจองนะคะ อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้ มากมายนานา คุณครูคุณหมอ พ่อครัวแม่ค้า พยาบาลชาวนา ทำมาหากิน อ่า ขออีกหนึ่งรอบนะคะ อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้ มากมายนานา คุณครูคุณหมอ พ่อครัวแม่ค้า พยาบาลชาวนา ทำมาหากิน เด็กๆเก่งมากค่ะ เด็กๆพอรู้ไหมคะ หลังจากที่ครูได้ท่องคำคล้องจองไป คิดว่าวันนี้ คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร นั่นก็คือเรื่องอาชีพในฝันนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเคยฝันไหมคะว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร เหมือนคุณครูหนุนเหมือนกัน ตอนเด็กๆก็ฝันว่าอยากจะเป็นคุณครูได้สอนนักเรียน เพื่อจะได้ให้นักเรียนมีความรู้สูงๆในอนาคตนะคะ เด็กๆ ไปพัฒนาประเทศชาตินั่นเอง วันนี้คุณครูก็เลยจะมาพูดถึงความหมายของอาชีพ อาชีพหมายถึงการทำงานซึ่งมีผลตอบแทนออกมาเป็นรายได้ เช่นเป็นเงินนั่นเองค่ะ เพื่อที่เรานำเงินเนี่ยไปดำรงชีวิตให้กับตนเองและครอบครัว ซื้อของใช้จ่ายนั่นเองเด็กๆ ถือว่าสำคัญนะคะ และที่สำคัญการประกอบอาชีพต้องเป็นอาชีพที่สุจริต ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะเด็กๆ และถ่ายทอดความรู้สิ่งดีๆให้กับประเทศชาตินั่นเอง ต่อมาเด็กๆไหมคะ มีอาชีพหลายอย่างเลยในภาพที่คุณครูบอกไป คุณหมอพยาบาลตำรวจทหารมากมายเลยค่ะเด็กๆ นั่นเอง จากนั้นเด็กๆรู้ไหมคะว่าอาชีพสำคัญยังไงทำไมถึงต้องมีอาชีพ เพราะว่าอาชีพเนี่ยจะทำให้คนได้รายได้มาเป็นเงิน เพื่อนำไปเลี้ยงดูครอบครัว อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เด็กๆก็ต้องประกอบอาชีพใช่ไหมคะ เพื่อที่จะได้นำเงินรายได้ส่งเสียเด็กๆมาเรียนหนังสือนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ เรายังได้ความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับสังคมและประเทศชาติได้รู้กันนะคะว่าอาชีพที่เราทำเนี่ยสุจริตและดีขนาดไหน และที่สำคัญนะคะยังทำให้ มีประโยชน์กับตัวเองคือเราได้ใช้ความรู้ที่มีเนี่ย ทำสื่อทำอะไรต่างๆให้กับคนได้เรียนรู้ด้วย อาชีพหลายอาชีพถือว่าสำคัญมากนะคะ ถ้าไม่มีอาชีพ เราก็ไม่สามารถที่จะ มีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวหรือเลี้ยงตนเองได้แน่นอนเราจะไปรู้จักอาชีพต่างๆกันดีกว่า
เดี๋ยวนอน
เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้อาชีพต่างๆกันเลยค่ะ ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะแนะนำอาชีพต่างๆ โดยที่มีสถานที่ต่างๆให้เด็กดูก่อน และให้เด็กลองทายดูว่าสถานที่นั้นมีอาชีพ อะไรบ้าง อ่า เด็กๆคะ เมื่อกี้คุณครูหนุนได้พูดถึงความหมายของอาชีพไปแล้ว และความสำคัญของอาชีพ คราวนี้คุณครูหนุนจะพาเด็กๆไปชมอาชีพต่างๆ แต่ให้เด็กๆดูสถานที่ก่อนนะคะ ว่าสถานที่นั้นมีอาชีพอะไรที่เขาทำงานกันอยู่บ้าง พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าสถานที่นี้ เป็นอาชีพอะไรเอ่ย เด็กๆเคยเห็นไหม อาชีพเลยคะ มีอะไรบ้าง เด็กเห็นอะไรสถานที่มีเครื่องบิน แล้วก็มีสนามบินนั่นเอง เด็กๆคิดว่าเป็นอาชีพอะไรคะ เด็กๆลองคิดกันนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก แล้วบอกคุณครูด้วย อาชีพนักบินนั่นเอง ก็จะมีนักบินนะคะ ที่คนขับเครื่องบินนั่นเอง เด็กๆ เด็กเคยนั่งเครื่องบินไหมเอ่ย ก็จะมีนักบินคอยขับเครื่องบินให้เรา นอกจากนักบินแล้ว ก็ยังมี คนที่คอยดูแลช่วยเหลือเราบนเครื่องบินนั่นก็คือ แอร์โฮสเตส นั่นเองเด็กๆ อ่า อาชีพนักบินและ แอร์โฮสเตส ค่ะ อาชีพต่อไปจะเป็นอาชีพอะไรเด็กๆดูสิคะ สถานที่นี้เป็นอาชีพอะไรเอ่ย อ่า เป็นอะไรคะ มีโรงพยาบาล Hospital ใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ว่าอาชีพของคุณหมอเนี่ยสามารถรักษาได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นภาพแรกแพทย์นั่นเอง
ทันตแพทย์เป็น
ทันตแพทย์ก็คือ หมอรักษาฟันนั่นเอง ถูกต้องค่ะเด็กๆ ครูให้เด็กช่วยกันตอบก่อน นั่นก็คือคุณหมอรักษาฟัน เวลาเด็กฟันผุหรือเจ็บ หรือว่าฟันผุ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับฟันคุณหมอก็จะรักษาฟันให้นะคะ อ่า ต่อมาคุณหมอรักษาอะไรเอ่ย รูปนี้ ดูภาพสิคะเด็กมีน้องหมาสองตัวคุณหมออุ้มอยู่ นั่นก็คือสัตวแพทย์นั่นเองเด็กๆ สัตวแพทย์รักษาอะไรคะ อ่ารักษาสัตว์นั่นเองจะเป็นน้องหมาน้องแมว หรือว่าน้องหมูน้องวัวนั่นแหละค่ะสัตวแพทย์คุณหมอก็จะคอยดูแลรักษานั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปมาดูอาชีพต่อไปค่ะ เป็นสถานที่อะไรเอ่ย อ่าเด็กๆลองดูสิคะเป็นสถานที่อะไรเด็กๆลองมองค่ะว่ามีสิ่งของอะไรบ้าง มีอะไรคะ มีตู้เย็น มีอ่างล้างมือ มีเครื่องปั่น มีหม้อ มีกระทะ นั่นก็คืออาชีพเชฟนั่นเองเก่งมากเลยเด็กเชฟนะคะเด็กเคยดูไหมคะเชฟกระทะเหล็กในช่องเจ็ดก็มีนะคะเด็กทำรายการอาหารนั่นเองนี่ก็คือเชฟพ่อครัวนั่นเองทำอาหารอร่อยๆให้เราได้ทาน เวลาเราไปร้านอาหารหรืออะไรอย่างนี้หรือคุณพ่อคุณแม่ทำก็ทำได้ แต่ถ้าเป็นเชฟต้องอยู่ในร้านอาหารนะคะ เด็กๆจะได้รสชาติที่อร่อยมากเลย ต่อมาสถานที่ต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆลองมองดูค่ะโอ้ มีอะไรคะมีเหมือนจะมีการทดลองนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะมีการทดลองส่องดูว่าอ่า มีสารเคมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีหลอดทดลองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แน่ๆเลยนั่นคืออะไรคะ นักวิทยาศาสตร์นั่นเองเด็กๆเด็กๆเคยทำการทดลองบ้างไหมคะอ่านักวิทยาศาสตร์จะต้องทดลองว่าสารเคมีนี้สามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง อันไหนที่ว่าอันตรายไม่อันตรายอ่ะเขาเรียกว่านักวิทยาศาสตร์ทดลองหาสิ่งใหม่ๆนั่นเองอ่านี่คือนักวิทยาศาสตร์ ต่อมาสถานที่อะไรเอ่ยเป็นอะไรคะเด็กๆมีรูปภาพด้วยแล้วก็มีสีสันอยู่บนภาพเด็กๆคิดว่าเป็นอาชีพอะไรคะ อ่าอาชีพจิตรกรนั่นเอง จิตรกรก็คือนักวาดภาพสวยๆมากมายหลายอย่าง เด็กๆอยากเป็นไหมคะอ่าเด็กๆบางคนชอบวาดรูปออกมามีสีสันที่สวยงาม ถ้าอยากเป็นก็ต้องฝึกทำศิลปะให้เยอะๆนะคะ อันนี้คือ เป็นอาชีพจิตรกรนั่นเอง วาดภาพสวยงาม อาชีพต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆลองดูเลยค่ะ มีกล้อง มีทีวี มีอะไรด้วย นั่นก็คือ ยูทูบเบอร์นั่นเอง เป็นการผลิตสื่อช่อง YouTube เด็กเคยดูไหมคะ เข้าไปดูการ์ตูนหรือว่าดูละคร ดูสื่อเนื้อหาการเรียนรู้ต่างๆ นั่นเอง จะมีนักทำสื่อให้กับเราเข้าไปดูใน YouTube ได้ เด็กอยากเป็นไหมคะ ถ้าอยากเป็นเด็กก็ต้อง ศึกษาค้นคว้าสื่อนวัตกรรมต่างๆ เพื่อนำมาทำใน YouTube จากต่อจากนี้เด็กได้รู้อาชีพไปหลายอาชีพแล้วใช่ไหมคะ คุณครูมีเกมสนุกๆให้เด็กๆเล่นด้วย เด็กอยากเล่นไหมคะ ถ้าอยากเล่นไปชมกันเลยค่ะ อ่า แต่ก่อนที่จะเล่น ก็ต้องรู้วิธีการเล่นก่อนนะคะ เด็กๆ ว่าวิธีการเล่นเกมของคุณครูเนี่ยเป็นยังไง คุณครูนะคะจะมีรูปภาพของอาชีพต่างๆ ให้เด็กๆดูก่อนและจากนั้นก็จะมีสถานที่ต่างๆให้เด็กๆดูว่าสถานที่นั้นบุคคลนั้นอาชีพนั้นต้องทำอะไรเหมือนที่ครูสอนไปเมื่อกี้นี้เด็กๆพอได้ไหมคะอ่าถ้าพอได้ดูดูสถานที่แรกค่ะ ว่าเป็นสถานที่อะไรไอ้เด็กที่ครูบอกไปสถานที่แรกคืออะไรคะคืออะไรคะคืออะไรคะสถานที่แรกก็คือ อะไรคะ ห้องวิทยาศาสตร์นั่นเองใช่ไหมคะห้องวิทยาศาสตร์หรือการทดลองสิ่งต่างๆใหม่ๆน่าเห็นไหมคะห้องวิทยาศาสตร์ คิดว่าเป็นอาชีพอะไรคะเด็กๆคิดว่าเป็นอาชีพอะไรเอ่ยนับหนึ่ง ภาพที่หนึ่งคือ อะไรคะ ภาพที่สองคืออะไรคะ ภาพที่สามคืออะไรคะอ่าเด็กๆเห็นหนึ่งสองสามภาพแล้วคิดว่าห้องวิทยาศาสตร์ต้องคู่กับอาชีพอะไรเอ่ย อาชีพ นักวิทยาศาสตร์นั่นเองเบอร์อะไรคะเด็กๆเบอร์อะไรคะ เบอร์ หนึ่งนั่นเองเก่งมากค่ะเบอร์หนึ่งนั่นเองก็คือ นักวิทยาศาสตร์ก็ต้องคู่กับห้องทดลองวิทย์นั่นเองนะคะเก่งมากค่ะอ่าต่อมา เบอร์สองเด็กๆ ภาพที่สอง ภาพที่สองคือ คืออะไรเอ่ย สถานที่ต่อไปคืออะไรคะเด็กๆอันนี้ มองดูสิคะ นั่นก็คือห้องครัวนั่นเองเด็กๆคิดว่าสถานที่นี้ต้องเหมาะกับอาชีพอะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอาชีพอะไร เบอร์หนึ่งคือ จิตรกรวาดภาพเบอร์สองคืออะไรคะอ่านักทำอาหารเชฟนั่นเองเบอร์สามคือ อู้ สัตวแพทย์รักษาสัตว์คิดว่า ห้องครัวต้องคู่กับอาชีพอะไรคะอาชีพอะไรเบอร์อะไรเอ่ย เบอร์สองนั่นเองก็คือเชฟหรือพ่อครัวนั่นเองค่ะเก่งมากเลยเด็กๆ ต่อไปดูสถานที่ต่อไปค่ะเป็นสถานที่อะไร อ่าหลังจากที่เด็กๆได้เล่นเกมไปแล้ววันนี้เด็กๆก็รู้อาชีพหลายอาชีพแล้วนะคะว่ามีอาชีพอะไรบ้างสนุกไหมคะเด็กๆวันนี้อ่าสนุกมากเก่งมากวันนี้คุณครูหนุนก็ขอจบกิจกรรมเสริมประสบการณ์เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าเด็กๆคงสนุกกันนะวันนี้แล้วคลิปหน้าเด็กๆเจอคุณครูคนไหนให้คอยติดตามชมกันนะคะวันนี้คุณครูหนุนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย